เราเห็น ปรากฏการณ์นะคะที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะนะคะก็คือว่าทำไมปินตูมันสวยงามเหลือเกิน
เป็นสัญลักษณ์ของการต้อนรับเข้าอาณาเขต
นะคะ เขาไปศึกษาว่า วังยะหริ่งมีปินตูกรือบังหรือไม่ มันกลายเป็นทำเพื่อหวังเงินรางวัล ถ้าหมดจากฮาริรายออีดินอัดฮาแล้วนะคะ
ครับ
จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไร ด้วยมองเยาวชนที่มาทำงานนะคะมองด้วยความหวาดระแวง เงินรางวัลที่ได้เนี่ย จะบอกว่าบางหน่วยงานเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยหรือเปล่า มันสะท้อนในเรื่องของการสร้างงานปินตูกรือบังมาลายูที่คนหลากหลายวัยที่มาร่วมลงมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะเป็นหนึ่งเดียว
ชายแดนใต้ The Series เรื่องราวดีๆ ที่อยากเล่าให้คุณฟัง
ชายแดนใต้ The Series วันนี้ผมอยู่กับรองศาสตราจารย์อัปสร อีซอนะครับสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลาม
งานวิจัยชื่อเต็มๆมีชื่อว่าอะไรครับอาจารย์ครับ
การคงเสน่ห์อัตลักษณ์และการสื่อสารปินตูกรือบังมาลายูจังหวัดชายแดนใต้ ค่ะ
ปินตูกรบันเป็นภาษามาลายูนะครับ
ค่ะ
ภาษาไทยแปลว่าอะไรครับอาจารย์
ประตูชัยอิสลาม
ประตูชัย
ค่ะ ค่ะประตูชัย ปินตูแปลว่าประตูนะคะส่วนกระบังเนี่ยก็คือซุ้มทางเข้านะคะเพราะฉะนั้นเมื่อรวมคำก็คือซุ้มประตูนะคะ ปินตูกระบังมาลายูก็ซุ้มประตูชัย ถ้าเรียกเพราะๆก็คือซุ้มประตูชัยอิสลามค่ะ
ความน่าสนใจคืออาจารย์สนใจทำวิจัยเรื่องนี้มาด้วยเหตุผลอะไรอะครับ
คือต้องบอกว่า ตั้งแต่ปี 66 เป็นต้นไปนะคะ 66 67 จนถึงปัจจุบันเนี่ย เราเห็น ปรากฏการณ์นะคะที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะนะคะก็คือว่าทำไมปินตูมันสวยงามเหลือเกินมันสวยมันอลังนะคะแบบคือเราละสายตาไม่ได้อะนะคะก็เลยอยากทำในเรื่องของเคล็ดลับความสำเร็จนะคะค่ะว่าเขาทำงานกันยังไงนะคะไม่ว่าจะเป็นในมิติทางด้าน
อืม ครับ
อัตลักษณ์มลายูอิสลามนะคะทางด้านความคิดสร้างสรรค์ทางด้านการบริหารจัดการนะคะรวมถึงเราอยากรู้ว่าเมื่อเขาได้รางวัลชนะเลิศด้วยที่เราไปถอดบทเรียนเคล็ดลับความสำเร็จนี่คือชนะเลิศทั้งสิ้นนะคะ
อือฮึ อืม
3จังหวัดจังหวัดละที่เพียงแต่ว่าชนะเลิศคนละปีชนะเลิศคนละหน่วยงานลักษณะนี้ค่ะนะคะ
ครับ
เราอยากรู้ว่าเมื่อชนะเลิศขนาดนั้น มันมีอะไรตามมาหรือเปล่า Impact นะคะแบบ มัน ช่วย กระตุ้นเศรษฐกิจหรือช่วยทางด้านสังคมอะไรยังไงวัฒนธรรมอะไรยังไงนะคะก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ
ใช้ระยะเวลาทำนานหรือยังครับเนี่ย
งานวิจัยนี้เราขอทุนนะคะขอทุนล่วงหน้าเราเริ่มทำปีปัจจุบันก็คือปี68 ค่ะ
ครับ
ก็ยังอยู่ในกระบวนการตอนนี้ ไปได้ครึ่งทางแล้วค่ะ
ครับ
50% นะคะงานของเราจะมี2 part หนึ่งก็คือถอดบทเรียนเคล็ดลับความสำเร็จนะคะตอนนี้เราถอดเสร็จหมดแล้ว3ที่นะคะอีก part หนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของการสื่อสารนะคะก็คือทำเป็นคลิปวิดีโอทำเป็นอีบุ๊กนะคะหรือแม้กระทั่งของที่ระลึกกิมมิคเล็กๆน้อยๆค่ะลักษณะเนี้ยนะคะ
อือฮึ มีหลายคนสงสัย ไม่ว่าจะเป็นศาสนิกอื่นๆหรือแม้กระทั่งคนมลายูเองก็สงสัยว่าเอ๊ะไอ้เจ้าปินตูกระบัน ก็คือประตูชัย มันมีประวัติความเป็นมาหรือ ภูมิหลังของประตูชัยนี้ ยังไงหลายคนอยากจะรู้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ อย่างที่บอกถ้าโดยความหมายนะคะปินตูก็คือประตูแล้วก็กรือบังก็คือซุ้มทางเข้ามาลายูก็คือของมาลายูอิสลามเรา
อือฮึ อืม ครับ
ทีนี้ไอ้ซุ้มทางเข้าเนี่ยนะคะมันเป็นทางเข้าของหมู่บ้านมัสยิดโรงเรียนตาดีกานะคะ บ้านคนที่มีฐานะหรือสถานที่สำคัญทางราชการ
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งงานสำคัญสำคัญต่างๆเช่นงานแต่งงานหรืองานเมาลิดต่างๆนะคะเพราะฉะนั้น
อืมได้ด้วย
ค่ะมันก็เลยเป็นสัญลักษณ์นะคะเป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของการต้อนรับเข้าอาณาเขต
เป็นสัญลักษณ์ของการต้อนรับเข้าอาณาเขต
นะคะ ค่ะ
เอออันนี้น่าสนใจ
ค่ะ แล้วก็มีมิติในเรื่องของศาสนานะคะ
ครับ อืม
ค่ะให้เกียรติศาสนาเคารพศาสนามีมิตินั้นด้วยค่ะ
ครับครับคราวนี้ก็เลยเป็นที่มาของการทำงานวิจัยชิ้นนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
งานวิจัยชิ้นนี้มี detail ยังไงบ้างครับความน่าสนใจที่อาจารย์พอจะเล่าให้เราฟังยังไงบ้าง
ก่อนอื่นนะคะต้อง ขอให้เกียรติ ปินตูที่เราไปสัมภาษณ์ถอดบทเรียนนะคะที่บอกว่าชนะเลิศนะคะ3ที่3จังหวัดนะคะถ้าเป็นที่ยะลานี่ก็คือที่ปินตูกือบังมารยูมัสยิดอิติฮาดุลอุมมะห์นะคะอยู่ตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ
อือฮึอือฮึ ชนะเลิศใช่ไหมเนี่ย
ค่ะเขาได้รางวัลชนะเลิศการประกวด
ครับ
ปินตูเนี่ยปี66จากสบต.นะคะ
อืม
ส่วนปัตตานีเนี่ยเราไปสัมภาษณ์ก็คือปินตูกือบังมารยูมัสยิดนูรุนอิสลามบางงูตำบลการูบีอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีเขาได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะก็คือปี66จากสมัชชาประชาคม เพื่อสันติภาพนะคะประชาสังคมเพื่อสันติภาพหรือว่าแคปนะคะ
ครับ
ส่วนของนราธิวาสเนี่ยนะคะเป็นปินตูกือบังมารยูมัสยิดดารุนอามีนกุจิงละปะตั้งอยู่ที่ตำบลเฉลิมอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสได้รับรางวัลชนะเลิศจากสมัชชาประชาคมเพื่อสันติภาพเช่นเดียวกันแต่เป็นของปี67ค่ะ 3ที่ค่ะ
อืม ล่าสุดปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ ทีนี้จากการที่เราไปสัมภาษณ์แล้วเนี่ย เรา เห็นอะไรจากเสียงสะท้อนของคนในพื้นที่บ้างครับ
จริงๆเราสัมภาษณ์3มิตินะคะเราสัมภาษณ์และเราสัมภาษณ์คณะกรรมการดำเนินงาน
ครับ อือฮึ
นะคะว่าเขาทำงานกันยังไงนะคะก็จะมีมิติอัตลักษณ์มลายูอิสลามด้านความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ด้านการบริหารงาน
อืม อืม
ค่ะ
อัตลักษณ์มลายูอิสลาม
ค่ะ
มิตินี้เป็นยังไงครับ
มิตินี้ก็คือว่าคือในการที่จะสร้างปินตูกรือบังมลายูเนี่ยมันจำเป็นต้องมีธีมว่าเราจะเล่นเรื่องอะไรนะคะ
ครับ
story พูดง่ายๆก็คือ story เพราะฉะนั้นแต่ละที่เนี่ยต้อง คุมด้วย story ก่อนแล้วรายละเอียดย่อยๆมันจะตอบโจทย์ story นั้นๆนะคะ
อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่นที่ยะลานะคะที่ยะลา มัสยิดอิติฮาดุลอุมมะห์เนี่ยนะคะ story ของเขาก็คือก้าวสู่โลกแห่งการเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นคือ
อืม
จากที่ดูเขาอะด้วยความเขาอยู่เบตงพื้นที่ยะลาเป็นพหุวัฒนธรรม
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เอาก้าวสู่โลกแห่งการเรียนรู้มันรวมประยุกต์นะคะประยุกต์อิสลามหลายๆที่เข้ามานะคะ
อืม
เป็นยกตัวอย่างเช่นนะคะในเรื่องของหลังคาเนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมบ้านมีนากาเบาประเทศอินโดนีเซียนะคะซึ่งเป็นลักษณะที่โค้งสูงโดดเด่นนะคะสื่อถึงความเป็นมลายูดั้งเดิมและความงดงามของศิลปะในภูมิภาคอาเซียนตัวประตูนะคะก็คือออกแบบตามแนวคิดกำแพงของโซนอาหรับสถานศึกษาของโซนอาหรับ
อืม อืมอืม
แล้วก็รั้วด้านข้างทั้งสองข้างเนี่ยใช้แนวคิดมลายูดั้งเดิมของชาวปัตตานีมีรูปทรงโดมคล้ายกับมัสยิดกือเซะนะคะ ตั้งอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็มีสะพานที่ผสมผสานแนวคิดบันไดมลายูเข้ากับขอบที่มีลวดลายวัฒนธรรมจีนนะคะอันนี้คือผสมผสานประยุกต์เข้ามานี่คือ story ของเขา
อืม อือฮึ
นะคะแต่ถ้าเป็นปัตตานีนะคะอัตลักษณ์นะคะปัตตานีเนี่ยด้วยความที่พื้นที่เขามีวังยะหลิ่งนะคะเขาเอาวังยะหลิ่ง story ก็คือแนวคิดวังยะหลิ่งเขาไปศึกษาว่าวังยะหลิ่งมีปินตูกรือบังหรือไม่ปรากฏว่าจากประวัติศาสตร์มี
ครับ ครับ
นะคะเขาเอาตรงนั้นนะคะแล้วก็มาประยุกต์นะคะประยุกต์ให้มันร่วมสมัยมากขึ้นนะคะเอาแนวคิดตรงนั้นมานะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของลวดลายมีโดมมีดอกชบามีดอกจำปานี่ก็คือสื่อความเป็นอัตลักษณ์มลายูอิสลามแล้วก็จะมีภาษานะคะในความเป็นอัตลักษณ์มลายูจะหนีไม่พ้นเรื่องภาษานะคะมีคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะคะ
อืมอืม
ความหมายก็คือด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตากรุณาปราณีแล้วก็มีอีกหลายๆคำนะคะที่สื่อถึงความพยายามความทุ่มเทความเอาจริงเอาจังความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะซึ่งทั้งหมดนำพาซึ่งความสำเร็จ
ครับ
นะคะมันเป็นคำคมมันสะท้อนอยู่ในปินตูเกอบังมาลายู
อืม อือฮึ
นะคะอีกที่หนึ่งก็คือนราธิวาสนะคะ นาราธิวาสเนี่ยเขาออกแบบโดยผสมผสานระหว่างรูปแบบสถาปัตยกรรมของ ราชวงศ์นะคะกษัตริย์อิสกันดามูดาแห่งอาเจประเทศอินโดนีเซียและสถาปัตยกรรมบ้านมลายูดั้งเดิมเขาทำปินตูนะคะเวทีเหมือนเวที เหมือนพระที่นั่งนะคะมิมบาพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์นะคะเหมือนพระมหากษัตริย์นั่งชมประชาชนชมอะไรการแสดงนะคะ
อืม อืม อ๋อ ครับ
แต่เขาซ่อนไว้ด้วย หลายอย่างนะคะด้านบนสุดหลังคาด้านบนสุดเนี่ยมีนาฬิกานะคะมีเชี่ยนหมากที่รองรับนาฬิกา นาฬิกานะสื่อในเรื่องของ เขา อยากจะ ให้แง่คิดกับวัยรุ่นก็คือเหมือนตักเตือนทางอ้อมนะคะ
อืม
ว่าอย่าละเลย พยายามให้ความสำคัญเรื่องของเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรงต่อเวลานัดหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นมิติทางด้านศาสนานะคะแบบอย่าคิดว่าวัยรุ่นจะยังไม่ตายคนเราต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่ใช่นะคะรีบทำดีนะคะละหมาดรีบเข้าลักษณะเนี้ยนะคะมันแฝงไว้ด้วยนัยยะแม้กระทั่งไอเชี่ยนหมากที่รองรับนาฬิกานะคะ
ครับ อือฮึ อือฮึ อืม อืม ครับ
เชี่ยนหมากตรงนั้นนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือแนวคิดของเขาก็คือเขามองว่ามันเป็นภาชนะที่ใส่ส่วนประกอบหลายอย่างมีทั้งหมากใบพลูมีทั้งปูนขาวอีกทั้งเชี่ยนหมากนะในความเป็นหมากอะค่ะ
อืม
มันมีหลากหลายรสชาตินะคะคือมันมีทั้งฝาดขมเผ็ดแล้วก็หอม
อืม
ทั้งหมดอะนะคะเขาบอกว่ามันสะท้อนในเรื่องของการสร้างงานปินตูกือบังมายูที่คนหลากหลายวัยนะคะหลากหลายสไตล์นะคะในชุมชนเนี่ยที่มาร่วมลงมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะเป็นหนึ่งเดียว
อืม
นี่คือแบบโอ้โหพอเราฟังแล้วเราก็ทึ่งมาก
อืม ครับมิติเชิงของการ
ความคิดสร้างสรรค์
ความคิดสร้างสรรค์นะนอกจากเชิงอัตลักษณ์ที่เขาสามารถที่จะสะท้อนรูปแบบออกมาแล้วเนี่ยเชิงความคิดสร้างสรรค์ เราไปเห็นอะไรมาครับ
ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยบางส่วนก็คือ สัมพันธ์กับ story นะคะอันนั้นขออนุญาตไม่พูดถึงแต่ว่า
ครับ
ความคิดสร้างสรรค์บางอย่างเนี่ยเราอึ้งเราทึ่งนะคะคือเขามองช็อตไปถึงขั้นที่ว่า ปินตูเนี่ยต้องบอกว่า เขาวางแผนแล้วก็เริ่มสร้างเดือนรอมฎอน
อืม
นะคะเพื่อต้อนรับเทศกาลฮาริรายออีดินฟิตรีแล้วก็ยาวไปถึงอีดินอัดฮา
อืม อืม อืม
นะคะในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะมันมีหลากหลายมิตินะคะ มีทั้งในเรื่องของสร้างสรรค์ที่แตกต่างจากที่อื่น
ครับ
นะคะจนเราแบบคิดได้ไงอีกส่วนหนึ่งก็คือสร้างสรรค์ในแง่ของประโยชน์ใช้สอยนะคะทีนี้เอาส่วนแรกก่อนนะคะสร้างสรรค์ในแง่ที่แบบแตกต่างจากที่อื่นเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าปัตตานีเนี่ยต่อให้ทำวังยะหลิ่งนะคะแต่เวลาเขาสร้างเนี่ยนะคะเขาก็ดูว่าเขาโดดเด่นเรื่องอะไรปรากฏว่าปินตูที่ยะหลิ่งเนี่ยมัสยิดนูรุนอิสลามบางโงเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
เขาเก่งในเรื่องของความเป็นช่างไม้ มีช่างไม้รวมตัวกันเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเอาจุดแข็งตรงเนี้ยนะคะมาสะท้อนผ่านงานของเขาก็คือลวดลายเป็นงานไม้ที่ประยุกต์เลียนแบบวัสดุต่างๆมีทั้งลวดลายสามเหลี่ยมเลียนแบบฝ้าเพดานติดข้างบนนะคะ
อ๋อ อืมอืม
มีทั้งลวดลายสี่เหลี่ยมเลียนแบบอิฐบล็อกนะคะกระเบื้องหินทรายแล้วก็ลายช่องลมมีทั้งลวดลายลักษณะงานสานที่เลียนแบบลายของเสื่อนะคะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการออกแบบเนี่ยเขามองไปถึงว่าถ้าหมดจากฮาริรายออีดินอัดฮาแล้วนะคะ
ครับ
จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไร
ครับ
นะคะไปถึงขั้นนั้นนะคะ
อืม
เหมือน ที่ ยะลมเนี่ยนะคะมัสยิดอิติฮาดุลอุมมะห์เนี่ยนะคะ เขาออกแบบให้สามารถคือ หลังจากประกาศผลแล้วนะคะให้สามารถใช้ประโยชน์ทางด้านกิจกรรมการเรียนการสอนของตาดิกานะคะ
อ๋อ
ก็คือเป็นกิจกรรมทางด้านกีฬากิจกรรมทางด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมนะคะหรือแม้กระทั่งการจัดฮาริรายอนะคะลักษณะเนี้ยค่ะอันนี้ก็คือไปถึงขั้นนั้น
ครับ มิติต่อมาคือมิติของ
การบริหารงาน
การบริหารงาน
ค่ะการบริหารจัดการนะคะ ในแง่ของการบริหารจัดการด้วยเรามีนักวิจัยที่เป็นศาสตร์นี้โดยตรงนะคะจริงๆมันสะท้อน
ครับ
5M Man Money Machine Material แล้วก็ Method นะคะก็คือในเรื่องของคนในเรื่องของเงินในเรื่องของวัสดุนะคะ ในเรื่องของ วิธีการบริหารจัดการ
อืม
นะคะลักษณะนั้นนะคะอันนี้เราก็ทึ่งนะคะทึ่งโดยที่ว่าในบรรดา3ที่ที่ชนะเลิศนะคะ3จังหวัดเนี่ยมี2ที่ที่เริ่มมาจากกลุ่มเยาวชนจิตอาสา อันนี้
อืม
ที่แบบเราก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่า จะมาจากกลุ่มเยาวชนที่แบบคิดอยากจะสร้างเป็นตูในท้องที่ตัวเองค่ะ
เบอร์มูดอเนี่ย
นะคะคาดไม่ถึงนะคะเยาวชนกระตุ้นมาผ่านคณะกรรมการมัสยิดก็เลยคณะกรรมการมัสยิดก็เลยประชุมเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อ เออ
นะคะพอเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยก็เลยแบ่งงานกันทำนะคะลักษณะเนี้ยนะคะ
ครับ
เยาวชนจะเป็นแกนนำหลักในการที่
เออ
เขาเรียกเรื่องของแรงงาน
ครับ
นะคะปินตูเนี่ยจะสร้างเดือนรอมฎอนนะคะเพราะฉะนั้นจะสร้างหลังจากละหมาดตะราเวห์เสร็จ
อืม ครับ
นะคะก็ยาวนะคะบางทีไปยิ่งช่วงใกล้จะถึงเทศกาลใกล้จะถึงฮาริรายอ
ครับ
ก็ต้องบุกหนักนะคะเพื่อให้เสร็จทันนะคะบางทีถึง
ครับ
ซาโฮเลย
อืม
นะคะลักษณะนี้อันนี้ที่เราทึ่งมากในเรื่องของจุดเริ่มต้น
อืม มาจากเยาวชนจิตอาสา
เยาวชน
เสนอทางผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเกิด
ใช่
เป็นปินตูขึ้นมา
ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญในเรื่องของการบริหารจัดการก็คือวิธีการนะคะก็คือว่า
ยังไงครับ
เขาวางแผนอย่างเป็นระบบนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะ จะแบ่งออกเป็นฝ่ายๆ
อืมอืม
นะคะ ดึงเยาวชนให้มันมีส่วนร่วม
ครับ
ไม่ใช่ว่าต้องผู้ใหญ่เป็นหัวหน้าทีมนะคะแบ่งงานตามความถนัดนะคะแล้วก็จะมีการประชุมนะคะมีการออกแบบมีการประชุมมีการก่อสร้างและติดตามผลทีนี้ความน่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องของการทำงานนะคะการประชาสัมพันธ์จะถือว่าต้องสำคัญเป็นส่วนที่สำคัญมากๆในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เพราะว่าไม่มีทุนเดิม
ครับครับ
ไม่มีฐานในการที่แบบว่างบประมาณในการก่อสร้าง
ครับ
เริ่มจะต้องเริ่มมาด้วยจากการประชาสัมพันธ์
อ๋อ
ประชาสัมพันธ์ตั้งแต่การประชุมนะคะการประชุมการบอกเล่า
ครับ
อะไรต่างๆนะคะ ขอรับบริจาคอะไรต่างๆนะคะความคืบหน้าต้องรายงานเป็นระยะระยะผ่านสื่ออะไรต่างๆนะคะ
อืม อืม
แง่มุมต่างๆนะคะเช่นการก่อสร้างที่มันบางทีมันมีอารมณ์ขันมันมีความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะประชาสัมพันธ์ต้องถือว่าที่รับรางวัลเนี่ยแต่ละทีมแต่ละจังหวัดเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะคะ
ครับ
ประชาสัมพันธ์ต้องสามารถสร้าง Impact ให้เกิดขึ้นให้ได้ในแง่ของ เงินบริจาคนะคะในแง่ของการบริจาควัสดุ
อื
วัตถุดิบอะไรต่างๆหรือในเรื่องของแรงงานจิตอาสาแรงงาน
ม อืม
ในเรื่องของอาหาร
อืมก็ต้องมีนะ
นะคะค่ะ ค่ะอาหารเครื่องดื่มเนี่ยแบบทยอยมาตลอด
ครับ โอ้โฮ
นะคะลักษณะนี้จะบอกว่ามันเป็นงานใหญ่งานหนึ่งที่ไม่อาจ คือ ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมเยอะมากๆค่ะ
อืม
สัมภาษณ์เวลาสัมภาษณ์เราเห็นแววตานะคะแบบแต่ละคนบอกเล่าด้วยความภาคภูมิใจอันนี้แบบโหเราก็แบบภาคภูมิใจไปกับเขาด้วย
อืม ผมเองดู แบบคนนอกอะนะครับที่ดูกว้างๆว่าเอ๊ะกลุ่มเยาวชนหมู่บ้านชุมชนเขากำลังทำอะไรอยู่ปินตุกรบาลจะสามารถทำประโยชน์อะไรให้กับชุมชนหรือกำปงได้พอมาฟังอาจารย์ได้อธิบายวันนี้ผมเข้าใจว่าวันนี้มันมีหลายมิติมากที่ทำให้เราได้เห็นแล้วก็ความน่าทึ่งของปินตูกรบาลหนึ่งชิ้นกับความสามัคคีของคนในชุมชน อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงในฐานะส่วนตัวที่เรา ทำงานนี้โดยตรงเนี่ยครับอาจารย์
ค่ะคือต้องบอกว่าปินตูคือบังมาอยู่เนี่ย จุดเริ่มต้นอ่ะมันแค่เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกอาณาเขตพื้นที่ว่าเข้ามาในพื้นที่นี้แล้วนะอะไรมันคือจุดเริ่มต้นตอนนั้นเองแต่ตอนนี้มันไปไกลมากๆเลยนะคะคุณค่าของมันนี่ไปไกลมาก
ครับ ครับ อืม
คือเมื่อกี้ที่เราถอดบทเรียนอะนะคะนั่นก็คือคุณค่าเชิงวัฒนธรรมเชิงอัตลักษณ์มนุษย์อิสลามนะคะด้วยสะท้อนมันสะท้อนผลงานนะคะสตอรี่เรื่องราวลวดลายภาษาอะไรต่างๆทางด้านอัตลักษณ์มลายูอิสลามนะคะอันนี้ก็คือเป็นคุณค่าเชิงวัฒนธรรมนะคะ
อืม อัตลักษณ์ครับ
มีมิติของความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ
อืม
มุสลิมเราไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยนะคะในการคิดออกแบบนะคะต่างๆนะคะทีนี้
อืม
มิติทางด้านสังคมนะคะ ปินตูกรือบังมายูเนี่ยช่วยส่งเสริมความรักความสามัคคีของคนในชุมชน เวลาเราบอกว่าจะส่งเสริมความสามัคคีได้ มันต้องเกิดขึ้นด้วยกิจกรรม ต้องหาอะไรมาทำร่วมกัน
ใช่ครับ
จะมาบอกว่ามองตากันพูดคุยกันแค่นั้น มันไม่ลึกซึ้ง
อืม
นะคะ มันต้องทำอะไรร่วมกัน ฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันอะไรต่างๆด้วยกัน มันถึงจะก่อให้เกิดความรักความสามัคคีกันนะคะโอ้เหนียวแน่นมาก พอหลังจากที่แบบเขาร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันนะคะ แล้วก็มันช่วยลดช่องว่างระหว่างวัย อันนี้มิติสังคมนะคะ
อืม
เพราะว่ากลุ่มที่มาเนี่ยเด็กเล็กนะคะ วัยรุ่นนะคะผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุ
อืม
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ทุกคนพยายามมามีส่วนร่วมหมด
ครับ
นะคะ ตรงนี้มันช่วยลดแกปช่องว่างระหว่างวัยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ มิติ ทางด้านสังคมก็คือ ลดความหวาดระแวงในเรื่องของ ที่วัยรุ่นจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความไม่สงบ
ครับ
นะคะ ซึ่งวัยรุ่นมาทำตรงนี้สร้างมาช่วยร่วมไม้ร่วมมือกันตรงนี้
ดีกว่าไปทำอย่างอื่นที่ไม่ดี
ใช่ มีมิติที่เรารู้สึกว่ามันเริ่มมาแบบเริ่มเยอะขึ้นด้านเศรษฐกิจ
เนี่ยผมสนใจคนมาถ่ายรูปเซลฟี่กัน
นะคะ ใช่ มันคือจุดเช็คอินแห่งใหม่นะคะ
ครับ
พอได้รางวัล อันนี้เราพูดถึงที่ชนะเลิศนะคะ
ครับ
บางที่ได้ที่2ที่3
ครับ
ก็ยังมีคนมานะคะแต่ว่าที่ชนะเลิศเนี่ยเราต้องให้เกียรติเขาในความที่เขาทุ่มเทเต็มที่นะคะ
ครับ อืม
พอได้เราประกาศรางวัลชนะเลิศเนี่ยจริงๆตั้งแต่ก่อนช่วงระหว่างก่อสร้างอย่างที่บอกประชาสัมพันธ์เนี่ยแบบว่าเขาประชาสัมพันธ์ไปตลอดนะคะ
ครับ
ทุกคนเห็นแล้วว่ามันงดงามมันอลังมันสวยงามขนาดไหน แต่ยิ่งได้รับรางวัลการันตีนะคะชนะเลิศนะคะ ทุกคนอยากมาดู
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นที่เราถอดบทเรียนเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนในพื้นที่นะคะ คนต่างพื้นที่ แล้วคนต่างพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะ3จังหวัดนะคะ บางทีทางเหนือมานะคะ เชียงใหม่ลำปางมานะคะ ยังไม่พอคนต่างประเทศนะคะ มาเลเซีย อินโดนีเซียบรูไนต่างมาเยี่ยมชมรถติดยาวเป็น3กิโล
ใช่ครับ
นะคะ ลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็คือความน่าทึ่งนะคะ บางที่เนี่ยเขาเรียกอะไรตั้งรับทันเหมือนเบตงด้วยความเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ ครับ
เขาทำของที่ระลึกจำหน่ายนะคะ
โอ้คิดถึงจุดนั้นเลยนะ
ค่ะ มีพวงกุญแจ มีเสื้อ มีกระเป๋านะคะ ถุงผ้า ถุงแฟ้มอะไรต่างๆนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือทำของที่จำหน่าย แต่บางที่เนี่ยยังตั้งรับไม่ทัน
ครับ
บางทีคือเรายังเสียดายความพลาดโอกาสตรงนี้นะคะ คือนักท่องเที่ยวมาเยอะสักขนาดนี้แล้วลักษณะเนี้ย
อืมอืม
นะคะ ก็มีเขาอาจจะไม่ได้ทำของที่ระลึกจำหน่าย แต่ว่าเขาให้ชาวบ้านมาขายของ
อือฮึ
แล้วก็เก็บจากชาวบ้านก็คือ
อ๋อ
หมายถึงว่า แห่งละ100นะคะเจ้าละ100
ครับ
บาทนะคะก็ได้เงินเข้ามัสยิดนะคะประมาณ20,000 ลักษณะนี้
อ๋อ เออ
นะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาล แบบ ช่วงฮาริรายอ
ครับ
นะคะนักท่องเที่ยวก็ยิ่ง
อือฮึอือฮึ
มากันเยอะมาก นะคะหลังจากที่แบบ เฉลิมฉลองเสร็จแล้วนะคะก็เป็นที่หนึ่งที่มาเที่ยวอันนี้ด้านเศรษฐกิจแต่ในแง่ของพวกเราที่เป็นนักวิชาการนะคะ
ครับ
เราก็บูรณาการกับการเรียนการสอนนะคะเราเอาโจทย์เนี้ยนะคะเหมือนตัวเองสอนทางด้านการตลาดก็เอาโจทย์เนี้ยไปเป็นโจทย์ให้เด็กการตลาดได้คิดนะคะว่า
อืม
ในเรื่องของ สมมติถ้าต้องต่อยอดของที่ระลึกเนี่ยนะคะจะทำอะไรดี
อืม
นะคะที่ไม่ให้มันเชื่อมโยงกับปินตูกือบังเชื่อมโยงกับ
อืม
story ของเขานะคะประมาณนี้นะคะหรือในเรื่องถ้าเป็น บางศาสตร์ก็คือทำคลิปวิดีโอนะคะทำคลิปวิดีโอเล่าเรื่องหรือแม้กระทั่งนิทานเล่าเรื่อง
อ๋อครับ ครับ
นะคะเรามีอาจารย์ที่หลักสูตร ทางด้านหลักสูตรอิสลามนะคะ ก็ มีแนวคิดที่แบบอยากทำนิทานเล่าเรื่อง
อืม
นะคะลักษณะนี้
อืม
นะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของบูรณาการกับการเรียนการสอนนี่ยังไม่รวมบทความวิจัยถ้าได้มีการเผยแพร่
ครับ
เราเชื่อว่าจะสร้าง ความการรับรู้ความเข้าใจสร้างทัศนคติดีๆนะคะหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมในที่แบบอยากต่อยอดอยากสืบสานอยากทำปินตูกระบังมายูให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะช่วยยกระดับมาตรฐานให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
นะคะ
ครับครับอาจารย์ครับอย่างวันนี้ผมเห็น
ค่ะ
เรื่องของปินตุกรบาลอาจารย์ได้เล่าให้ฟังถึงคุณค่าและประโยชน์ต่างๆมากมาย ถ้ามองจากความรู้สึก ลึกๆของอาจารย์ตอนนี้เราอยากจะ ให้มีอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะสะท้อนอะไรให้กับคนใน สังคมตรงนี้บ้างครับ
หลายๆฝ่ายนะคะคงต้องหันมาเห็นคุณค่าความสำคัญแล้วก็ให้ความร่วมมือมากขึ้น
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะคะ ในเรื่องของการจัดประกวดในเรื่องของ
อืม
การจัดประกวดนะคะ เงินรางวัลที่ได้เนี่ย จะบอกว่าบางหน่วยงานเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยหรือเปล่าเพราะในการก่อสร้างของเขาเนี่ย ขนาดที่ว่าได้รับแรงบริจาคต่างๆเยอะนะคะ
ครับ
ในแง่ของวัตถุดิบในแง่ของอาหารอะไรต่างๆในแง่ของแรงงานนะคะ ยังมากกว่าเงินรางวัล ที่ภาครัฐให้
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทบทวนสักนิดหนึ่งนะคะว่าพอจะเพิ่มได้ไหมคือมันสมควรเป็นหลักหมื่นไม่ใช่หลักพันแต่หลักหมื่นเนี่ยถ้าที่หนึ่งเนี่ย
อืม อืม
จะถึงขนาดไหนแต่ก็ไม่ใช่ไม่อยากให้ไปถึงแสนนะคะ
ครับ
ด้วยมันผิดเจตนารมณ์ของการก่อสร้างปินตูกือบังมายู
อืม
นะคะอย่างที่บอกมันคือความสมัครสมานสามัคคีกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเยอะๆเนี่ยมันกลายเป็นทำเพื่อหวังเงินรางวัล
อืม
บางทีเจตนาอาจจะ ส่งผลต่อเจตนาไม่อิคลาสนะคะความบริสุทธิ์ใจลักษณะนั้นนะคะแต่ว่าอยากจะให้ในเรื่องของเงินรางวัลเพิ่ม ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะแล้วก็ตัวเองยังมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้นะคะเหมือนการให้รางวัลเนี่ยบางทีแยกจังหวัดก็ดี
อืม
นะคะ หมายถึงแบบ ชนะเลิศปัตตานีชนะเลิศ นราธิวาสชนะเลิศยะลา
ครับ
เพื่อที่กระจายนะคะกระจายไม่กระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะคะลักษณะนี้นะคะ
ครับ
หรืออาจจะมีมากกว่า3รางวัลนะคะมีชมเชยอะไรบ้างนะคะประมาณนี้นะคะอันนี้คือในเรื่องของ การสนับสนุนจากภาครัฐนะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่แบบมามองนะคะซึ่งอันเนี้ยได้มองเยาวชนที่มาทำงานนะคะมองด้วยความหวาดระแวง
ครับ
อันนี้นะคะก็อยากให้ลดลงอยากให้เชื่อมั่นในตัวเขาใครที่มาทำตรงเนี้ยนะคะแสดงว่านิยัตดีคิดดีนะคะ
อืม
อยากให้โอกาสนะคะอยากให้โอกาสอย่ามองในแง่ลบจนเกินไปนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะนอกเหนือจากภาครัฐนะคะ ปินตูที่อื่นนะคะคง คือหมายถึงว่า งานของเราส่วนนึงก็เป็นถอดบทเรียนนะคะซึ่งเราตั้งใจจะเผยแพร่ให้เป็นที่รับทราบโดยทั่วกันนะคะโดยที่ทั้ง3แห่งเนี่ยยินยอมนะคะเขาอนุญาตนะคะถึงมาเปิดเผยข้อมูลนะคะมาทำคลิปนะคะเขาถ่ายทำคลิปกับเราร่วมด้วยนะคะซึ่งตรงเนี้ยเราต้องการยกระดับ
ครับ ครับ อืม
นะคะยกระดับปินตูกือบังให้มันได้มาตรฐานนะคะมาตรฐานในที่นี้อย่างที่บอกทั้งเชิงวัฒนธรรมอัตลักษณ์นะคะอัตลักษณ์มลายูอิสลามคือต้องแฝงไว้ด้วยไม่ใช่นึกอยากทำอะไรก็ทำจะเอาลายอะไรมาใส่
อืม
มันต้องมี story มันต้องมี คือคิดทุกมิติแบบคิดนะคะในเรื่องของการดีไซน์แม้กระทั่งแบบจบไปแล้วเอาไปทำเป็นอะไร
ครับ ครับ
นะคะลักษณะนี้อันนี้ก็คือปินตูคือบางที่อื่นนะคะช่วยกันยกระดับไม่อยากเห็นประเภทเอาไวนิลปินตูที่ทำด้วยไวนิลนะคะมีความรู้สึกมันง่ายไปไหมนะคะแล้วมันก็ไม่ได้ส่งเสริมความรักความสามัคคีนะคะซึ่งความรักสามัคคีเนี่ยถือว่าเป็นสำคัญเถอะค่ะในการที่แบบว่าต้องให้มันเกิดขึ้นได้ในชุมชนนะคะแรกๆมันอาจจะไม่เยอะนะคะแต่ถ้าเขาเริ่มเห็นเขาเห็นความสวยงามเห็นการก่อสร้างเขาจะค่อยเข้ามานะคะประเด็นก็คือแบบสื่อความอิคลาสความจริงใจในการทำงานนะคะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของประชาชนในพื้นที่นะคะ
อืม อืม ใช่ครับ อืมอืม อืม
ให้ความร่วมมือเถอะค่ะ
ครับ
นะคะไม่ว่าผลมันจะออกมายังไงนะคะแค่คุณให้ความร่วมมือ ทั้งในเรื่องของเงินบริจาคทั้งในเรื่องของอาหารในเรื่องของแรงงานแม้กระทั่งในเรื่องของกำลังใจต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยค่ะร่วมกันคนละไม้คนละมือนะคะ เชื่อว่ามันจะช่วยกันยกระดับปินตูกือบังมลายูแล้วก็ช่วยกันยกระดับคุณค่านะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน สังคมทางด้านวัฒนธรรมทางด้านเศรษฐกิจนะคะของบ้านเราเนี่ยนะคะให้มันเจริญงอกงามขึ้นค่ะ
ครับนี่คือชายแดนใต้ The Series วันนี้ครับ